หลวงพ่อลองเล่าความเป็นมาของอุโมงค์ไม้ไผ่อันนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นมายังไง
เจริญพรคุณโยมก็อุโมงค์ต้นไผ่วัดจุฬาภรณ์วนารามแห่งนี้เริ่มขึ้นเมื่อตอนพ.ศ. 2550 ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยคุณโยมมานะปิ่นมงคลได้ถวายที่ให้แก่วัดจุฬาภรณ์ ครั้นในตอนถวายที่มาแล้วเนี่ยที่ยังเป็นพื้นที่ป่าอยู่ ก็ได้มีการถางทางเข้า ก็คือเป็นระยะทางที่คุณโยมเนี่ยเห็นทั้งหลายว่าเป็นอุโมงค์ต้นไผ่ ตอนที่ถางทางเข้ามาเนี่ยยังไม่มีต้นไม้ใดๆทั้งนั้นมีต้นไผ่อยู่ประมาณ 5-6 กอ ก็คือเกิดขึ้นจากหลวงปู่อาจารย์ของเราคือพระสุธรรมาธิบดีเนี่ยท่านก็บอกว่าให้ช่วยกันปลูกต้นไม้ปลูกต้นไผ่ไว้เยอะๆก็เลยมีการนำต้นไผ่มาลงไว้ตั้งแต่ในตอนนั้น จนถึงวันนี้ก็ระยะเวลาผ่านมาก็เป็นราวๆ10 กว่าปีได้ 10 กว่าปีแล้วก็เติบโตขึ้นมาตามธรรมชาติของมัน แล้วก็โค้งตามธรรมชาติของต้นไผ่จนเกิดมาเป็นอุโมงค์ต้นไผ่เหมือนอย่างที่ทุกคนเห็นในวันนี้
แล้วระยะทางของอุโมงค์ไม้ไผ่เนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับหลวงพ่อ
ในระยะทางทั้งหมดตั้งแต่ปากทางเข้ามาจนถึงด้านในเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ 200 กว่าเมตรเกือบๆ300 เมตร ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้ตามสะดวกทุกวัน
และตอนนี้ทางวัดได้มีเกี่ยวกับอะไรกับโคมที่พระอุโบสถนะครับหลวงพ่อ
ก็ในกิจกรรมในตอนนี้เนี่ยเรามาเล็งเห็นว่าในช่วง 2 ปีมานี้ประเทศไทยเราประสบกับปัญหาในเรื่องของโควิด เมื่อมีปัญหาในเรื่องของโควิดเข้ามาแล้วเนี่ยการจัดสวดมนต์ข้ามปีที่ทุกทีเคยทำเนี่ยก็เป็นการไม่สะดวก ผ่านปีที่แล้วก็ยกเลิกไป พอมาถึงปีนี้ก็ยังเห็นว่าไม่สมควรจะทำก็มาคิดว่าเอ๊ะปีใหม่ทั้งทีเนี่ยจะทำอะไรเพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่ญาติโยมทั้งหลาย ก็มาคิดได้ถึงพิธีสืบชะตาของทางล้านนาทางภาคเหนือ ก็เลยมีการจัดให้แขวนโคมสืบชะตา ได้ทางที่วัดจุฬาภรณ์รอบบริเวณอุโบสถนั่นเอง
มีทุกวันใช่ไหมครับหลวงพ่อมาได้ทุกวัน
สามารถมาแขวนได้ทุกวันและจะเริ่มมีพิธีสวดตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 10 มกราคม คุณโยมก็สามารถมาเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด แล้วก็ร่วมแขวนสืบชะตาได้
ครับหลวงพ่อ
ยิ้มหน่อยครับ ไม่ถ่ายหรอกประชาชนอยู่นะ